สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พบกับ channel ของแก๊งสองพี่น้อง A กันอีกแล้ว เย้เดี๋ยวนี้พบกับหวานนะคะวันนี้หวานก็จะมารีวิวปังแผ่นปอมปอมปุรินนะคะ ที่เป็นของหวานนะหวานออกสีชมพูนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะก็แป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นของเปรี้ยวนะคะ เราแกะพัสดุเปรี้ยวออกมาก่อนนะคะนี่นะแป๊บนึง
นะ นี่นะคะพัสดุของเปรี้ยวเราแยกไว้ตรงมุมนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ยังไม่ต้องใส่นะเดี๋ยวซองมันจะยับนะคะ ก็เดี๋ยวแบบ ถึงแล้วค่อยใส่นะ เดี๋ยวค่อยใส่วันอาทิตย์
แล้วกันไม่น่าเกินไปอันนี้เป็นของเปรี้ยวนะคะขออนุญาตบีบนะ ของเปรี้ยวนะคะสโลนะ สีเขียวนะสวยมากโอเค บีบเท่านี้นะ แล้วก็ของเซฟนะคะเป็นสีฟ้านะ ของเซฟก็ประมาณนี้แน่นๆนะคะ แน่นทุกอัน นะคะแล้วของเราก็จะเป็นสีชมพูนะที่เราแยกไว้นะคะ แต่เราชอบ ตรงนี้มากกว่า สีมันนี่นะแต่มันไม่ใช่ตำหนินะคะ โอเคเรามาแกะกันเลยที่เราสั่งเป็นของเราด้วยนะคะที่เรารีวิวยังไม่เคยแกะเลยอะนี่แกะครั้งแรกนะเนี่ย เราจะมารีวิวนะคะเพื่อที่จะมาแกะให้ดูนั่นแหละ หน้าปอมๆก็ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะราดซอสช็อกโกแลตนะ ตรงนี้มันเป็นรูโบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก่อน งานสวยดีนะ อันนี้ไม่ใช่ตำหนิ มันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ เรามาลองบีบแบบข้างๆกันดีกว่า บีบนอกถุงนะคะ1 2 3อันนี้มันเป็นตำหนิมาอยู่แล้วอ่ะไม่เกี่ยวนะสโลว์มากเลยนะ เดี๋ยว มันประมาณนั้นอ่ะ ไม่เห็นมีเกาะให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เนื้อแน่นๆเนื้อซอสนิดหนึ่งนะ ข้างบนเนี่ยเราชอบหน้าปอมๆมากนะคะน่ารักมากเราจะลองบีบแบบข้างๆดูนะ ไม่อยากบีบแบบข้างๆมากนะคะเดี๋ยวซอสราดมันจะหลุดนะ ก็สโลว์มากนะคะ สโลนะคะ อาจจะแบบ ที่เราพูดว่ามากนี่ก็คือ มากแบบมากพอสมควรนะไม่ได้มากขนาดนั้น มันก็ไม่ได้มากมายนะคะ เพราะว่า มันเป็นของไม่แท้มันก็แบบนี้แหละเนาะ โอเคนะคะ ก็ถ้าอยากให้ slow นะคะ ต้องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอยากให้ slow ต้องแบบนี้ค่ะ ว้าว slow มาก เพราะอันนี้มันเป็นของแท้นะคะ ส่วนใหญ่ของแท้จะ slow นะ 2011ช่างเถอะ โอเคก้อนสีชมพูนะคะ น่ารักหวานหวานมาก ชมพูบานเย็นนะ คือแก๊งสองพี่น้องนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ คือส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวนี้ คือตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เพราะว่า อยู่ด้วยกันนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่เพราะว่า ตอนนี้น้องเราไปกรุงเทพนะคะ กับยายที่เราบอกไป เราได้บอกหรือเปล่า บอกคลิปแกะพัสดุนะน่าจะใช่ เราได้เงินมา200ยายเราไปกับน้องนะคะ โอเค แค่นี้นะคะคลิปนี้
ก็ นี่คือสกุชชี่ทั้งหมดที่เรามากองบนเตียงของพ่อเรานะ อันนี้ก็จะเป็น mini bun อีโมจินะคะ อันนี้ของเป้ยนะเนื้อ slow มาก แล้วก็อันนี้จะเป็นของฟางนะคะ เราชอบนะของฟางแบบ เนื้อแบบ soft เวอร์อะ อะไรมันจะ soft ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีไอติมคนจัมโบ้จิ๋วกับจัมโบ้นะคะ เดี๋ยวดูกล่องพัสดุก่อนมันลืมบอก ดูแบบนี้เหมือนแบบใหญ่ใช่ปะ เห็นของจริงแล้วดูนะ มันเป็นแบบดูมือแล้วนะคะ มือเราเท่านี้นะ แล้วดูกล่องดิ มือเราจะเท่ากล่องอยู่แล้วว่ามือเราก็เล็กมากเลยนะคะ จริงๆนะมือเราเล็กนะ แล้วดูดิกล่องมันแบบเล็กมาก อะไรมันจะปานนั้นนะคะพอแกะออกมาแบบยัดมาแบบเป็นโคตรเลยนะคะ ไม่ อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะคะ คำเปรียบเทียบนะ ก็อย่าเข้าใจผิดอะไรกันนะ โอเค คลิปนี้นะคะหวานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับรีวิวสกุชชี่อ้าวปังแผ่นปอมๆนะ อาจจะมี ABC Squishy Tag อีกนะคะ เพราะสกุชชี่มาเรื่อยๆนะ ก็ถ้าใครสนใจก็ add ID ไลน์มาได้นะคะ ถ้าใครแบบอยากมาคุยเล่นกับหวานนะคะ หรืออยากสั่งสกุชชี่อะไรก็ add มานะคะ ID ไลน์นะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description box นะคะ 0984624274 นะ ไปเปิดดูกันได้นะคะ โอเค ถ้าใครอยากสั่งสกุชชี่ก็ถามมาได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะ บอกไปให้นะคะว่ามีอะไรบ้างโอเคนะ ก็เอาคร่าวๆนะคะที่มีก็จะมีมินิบานิโมจิไอติมอ้วน ไอติมโคนสองชั้น โดนัทคุมะ มีขาไก่ด้วยนะ แต่อันนี้ไม่ได้เอามา วาฟเฟิลหมีหูสั้นหมีหูยาว ปังแผ่นปอมปอม ไอติมจัมโบ้ ประมาณเนี้ยคร่าวๆนะคะ ว่ามันไม่ได้เยอะมากนะคะ โอ้ยแต่เยอะนะ แต่อันนี้มันรับมานิดเดียวนะ อันนี้คนจองหมดแล้วนะคะ โอเค ก็ถ้าเดี๋ยวหวานจะแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ คือของทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งนะคะ เดี๋ยวหวานจะให้ดูช้าๆนะคะ ถ้าอันไหนเป็นของใครก็ บอกด้วยนะคะ นี่นะตามนี้เลยนะ อันไหนเป็นของใครก็บอกด้วยนะคะ มารายงานตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยววันจันทร์เอาไปให้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ